สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายน 2024 ขณะนี้เวลา 7:54 น.นะครับ <coughs> โปรแกรมนัดที่ 11 เมืองไทยลีกหรือไทยลีก 2 นะครับ ก็กำลัง เตะ แล้วก็คิกออฟกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปแอดวิ่งไปวิ่งมาก็ รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อวานนี้ครับ <coughs> ไม่รวมวันศุกร์นะครับ เมื่อวานเนี่ยแข่งกันไป 3 คู่นะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับ เปิดบ้านเสมอกับพลังการ FC ไป 2-2 นะครับ คู่ที่ 2 นะครับ ตราด FC เอาชนะ มหาสารคาม SBT ไปได้ 2-1 และชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ เปิดบ้านเสมอกับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ นี่คือ 3 คู่แรกของเมื่อวานนี้ก็ของวันเสาร์นะครับ รวมกับของวันศุกร์ด้วยโปลิศเทโรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำปางก็แบ่งแต้มกันไปนะครับ 2-2 เรามาดูตารางกันก่อนนะครับ ตารางคะแนนนะครับ แพร่ยูไนเต็ดยังนำอยู่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับนำโด่งเลย แข่ง 10 ชนะ 9 เสมอ 1 ยังไม่แพ้นะครับมีอยู่ 28 แต้มนะครับ ชลบุรี FC นะครับแข่ง 10 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 20 แต้มนะครับ เป็นอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 มหาสารคาม SBT นะครับแข่ง 11 ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 19 แต้ม ตามด้วยอยุธยายูไนเต็ดนะครับแข่ง 10 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 16 แต้ม บางกอก FC นะครับแข่ง 10 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 16 แต้ม พลังการ FC นะครับแข่ง 11 ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 2 มีอยู่ 15 แต้มเกษตรศาสตร์ FC นะครับแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 1 มีอยู่ 15 แต้ม ตามด้วยอันดับที่ 8 ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับแข่ง 11 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 3 มีอยู่ 14 แต้ม อันดับที่ 9 ตราด FC นะครับแข่ง 11 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 มีอยู่ 14 แต้ม อันดับที่ 10 ลำปาง FC นะครับแข่ง 11 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 13 แต้ม อันดับที่ 11 เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 มีอยู่ 13 แต้ม ตามด้วยโปลิศเทโรนะครับแข่ง 11 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 5 มีอยู่ 12 แต้ม นครศรียูไนเต็ดนะครับอันดับที่ 13 แข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 12 แต้ม ตามด้วยพัทยายูไนเต็ดนะครับแข่ง 10 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 มีอยู่ 11 แต้ม อันดับที่ 15 ครับสมุทรปราการซิตี้นะครับแข่ง 11 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 4 มีอยู่ 11 แต้ม จันทบุรี FC นะครับแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 มีอยู่ 11 แต้ม ตามด้วยชัยนาทฮอร์นบิลนะครับแข่ง 11 ชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 3 มีอยู่ 10 แต้ม แล้วก็บ๊วยของตารางนะครับสุพรรณบุรี FC แข่ง 10 เสมอ 1 มีอยู่ 1 แต้มเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูโปรแกรมของวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะตามมาครับผม โปรแกรมของวันอาทิตย์นะครับของวันนี้นะครับวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับจะเริ่มต้นเลยนะครับ 18 นาฬิกานะครับสุพรรณบุรี FC นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับสุพรรณบุรีเนี่ย มีแค่1แต้มนะครับส่วนอยุธยาในแข่งไป10นัดนะอยู่ลำดับที่4นะครับมีอยู่16แต้มนะครับก็ลองดูว่าสุพรรณบุรีจะเก็บแต้มได้ไหมเพราะว่าแต้มน้อยเหลือเกินมีแค่แต้มเดียวตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับ คู่ที่2นะครับทีมของโตโน่นะครับ เกษตรศาสตร์ FC ต้อนรับการมาเยือนของ รองจ่าฝูงนะครับชลบุรี FC นะครับเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับ ก็ แอดมินก็เอาใจเชียร์ของทีมของเกษตรศาสตร์ FC นะครับ ทีมเป็นรองนะครับ ลองดูว่าจะเก็บแต้มได้เพิ่มเติมไหม คู่ต่อไปนะครับ 18.30 นครศรียูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับโอ้ไปไกลเลยก็ ฟอร์มกำลังปังนะครับบางกอก FC จะเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องนครศรีเจ้าบ้านเป็นผู้ให้คำตอบนะครับนครศรีนี่ก็เข้ารอบเพย์ออฟนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วว่าปีนี้ยังทรงๆอยู่นะครับ คู่ต่อไปนะครับจันทบุรี FC นะครับ 18.30 ต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเชียงใหม่ก็เข้ารอบเพย์ออฟเมื่อปีที่แล้วนะครับลองดูนะครับจะเป็นเช่นไร พัทยายูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับจ่าฝูงเลยนะครับแหม ก็ค่อนข้างจะ <laughs> ไปต่อได้หรือไม่ เดี๋ยวมีคำตอบนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับลืมไปขออภัยร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ